ตรวจเลือดก่อนกินอาหารเช้าได้ 6.1 ค่ะ ไม่รู้จะพอดีไหม แต่ถ้าหลังอาหาร 2 ชั่วโมงได้ 5.2 คราวก่อนนะ 6.1 ก่อนอาหารเช้าไม่ได้ดื่มน้ำเลย แต่เดินไปซื้อของ 2 เดือนแล้วลูกโป่งยังไม่แตกเลยค่ะ ใส่จะอยู่เป็นปีท่าทาง <laughs> โอ้ คุ้มกับการซื้ออยู่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทนทาน พาไปดูอากาศนะคะ วันนี้เดิมๆ จะกินน้ำยาขนมจีนตอนเที่ยงกับลูกชายค่ะ วันนี้อากาศดีดีเพื่อนๆ อากาศดีมากเลย เดี๋ยวตอนเย็นจะเดินเล่น เดินออกกำลังกาย ท้องฟ้าสีฟ้าสวยงาม โอ้ พอดีเลยเพื่อนๆ โอ้ ดีใจจัง <laughs> กินอาหารตามปกติ นี่ กินอาหาร 2 โมงครึ่ง ตรวจ อาหารเช้าของป้านี่ค่ะ กินน้อยๆ ก่อน วันนี้แดดไม่มี ดูอากาศ ท้องฟ้า วันนี้มีแดดนะคะ เห็นแสงสว่าง อาหารเช้าค่ะเพื่อนๆ นี่ ขนมปัง กินไม่หมดหรอกค่ะ เอาไว้ให้สวยงามเฉยๆ กินชิ้นเดียว ดอกไม้เพื่อนซื้อมาให้ตอนวันงานสวยๆ กินแบบโยเกิร์ตอยู่เมืองไทยค่ะ มีนิดเดียว ใส่ถ้วยเล็กวันนี้ มีถั่วต้ม ถั่วต้มแล้วนี่ค่ะ นี่ตัวนี้จะไปกินกับกาแฟตอน 11 โมงอีกที